สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวัน พุธนะคะ วันนี้นี่นะคะอยู่กับสองอาหลานเช่นเคยนะคะ นี่เมนูของสองอาหลาน นะคะไข่ปิ้งนะ แล้วก็ ฮอทดอกนั่นเอง อืมเขาบอกว่าเขาชอบมากไข่เสียบไม้จัดให้เลยแต่เช้าเลยนะทุกคน เนี่ยถ้าเราไม่ทำแต่เช้าก็ไม่ทันรุดกัน ว่าไงนะ เอาทรงไหนคะ
เปียมัดผมขึ้น
เปลี่ยนแล้วก็มัดผมขึ้นเออมีโต๊ะเขียนหนังสือแล้วทีนี้แต่งตัวด้วยเลยนี่ เอ้ย วันนี้ใส่ชุดนักเรียน อ่ะ ให้อาจัดให้บอกว่าเอาทรงเดิมนะ ทรงเดิมนะ เขาบอก มีโต๊ะวาง ไอ้นั่นด้วย วางของเล่นด้วยวางหนังสือด้วยเออแล้วพอดีแหละหนังสือมินก็เอามาไว้ในโต๊ะเลยทีนี้น่ะ หนังสือที่เบ๊ซื้อให้น่ะ อ่ะเสร็จแล้ว
ไม่ผมมันอยู่อย่างนี้
ยงก็เยอะแล้วลูก แล้วก็ไปกินข้าวกัน
โอเค
ช่วยแล้วลูก โอเคไป หันหน้ามาหน่อย โอ้เออเก็บ เก็บใส่ไว้โอเค อืมกระเป๋าก็วางไว้เลย
เออ
ไม่ดูมด
ว้าวแกะไข่ก็เป็นด้วยเก่งมาก แกะเป็นไหมคะ โอ้ย เอออะ อย่าลืมกินข้าวด้วยนะลูก กินข้าวด้วยนะคะ
เคาะประตูก่อนนะ ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม
กินข้าวสักสองสามคำนะลูก
ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหม ก๊อกก๊อก แล้วก็เปิดประตู เปิดประตูใครอยู่ไหม มันเปิดประตูยัง
อ้าวโอวัลตินคนละกล่อง กินข้าวแล้วก็กินโอวัลตินแล้วลูก จะได้โตๆได้ใส่นมเปรี้ยวให้ก่อน ไว้บ้างไหมเนี่ย
อ่ามีคนอยู่ในบ้าน แม่แม่แม่ปิ้งนิ้วเก่งเนี่ย
บ่ โอ้มันติดเปลือกบ่
เน้น
โอ้แม่อุ่นแท้ อันนั้นเขานึ่งเอาดิเนาะ
ยังว่าของน้องคืออันเละเอาเบิด
<laughs> ปกติมันจะเกะง่ายนะคะ ก็อุ่นก็เป็นไข่ปิ้งไง ไข่ปิ้ง กินเลย มันเกะได้ยัง
อืมได้แล้ว
ร้อนร้อนร้อน
ไหนได้ไหมอ่ะ
ร้อน
ได้ยัง โอ้ได้แล้วโอ้น่ะกินลูกนี้ก็ไม่หมดแล้ว อันนี้ใส่ตรงนี้ในลูกในไข่นี่โอเคเอาข้าวก็ด้วยลูกกินข้าวก็ด้วยนะใช่จะได้มีพลัง อืมอ่ะคือวันจิ้มเลยสิ ก็แม่ที่มาบอกจิ้มลูกชิ้นนะ
จากแล้ว
แม่ที่มาบอก
วันนี้กินสี่คำ
โอเค กินสี่คำให้หมดนะคะ
โอเคไหม ให้หมด
โอเคโอ้เก่งแล้วนะ
ถุงเท้าแล้ว
เออเดี๋ยวแม่เอามาให้ ใจเย็นๆกินข้าวก่อน เออกินแต่เช้ายังมีรถท่านรถตะเก้งนะ <laughs> รถลุงเก่งจะมาเดี๋ยวไม่ทัน เลยเดี๋ยวไปให้ถุงเท้าอ่ะ เดี๋ยวก็จะลืมเหมือนวันนั้นว่ะ
อ่ากินเลยจ้า
ใส่ถุงเท้าไม่ลืมใส่รองเท้า กินลูกกินอิ่มแล้วก็ใส่ถุงเท้า
ยำเด้อ
เคี้ยวแล้วก็กลืน อันนี้ทำไมมีหลายอันนี้ไม่มีหลาย โอ้ยพี่ก็พลิกไป พี่ทำปิดด้าน เรียบร้อย อะไร อ่ะตบแปะเลยตบแปะอ่ะ ตบแปะกับอาพลอยอ่ะนี่ไงมิน มินทำอย่างงี้เออเออตบแปะแล้ว
แบบนี้
แบบนี้
นี่ เอามามานี่มาแปะกัน
แปะ <laughs> อืมเหลือกี่คำนะเหลือสองคำแล้วลูกโอ้เก่งมากเลยอ่ะเก่งกินลูกจะได้กินโอวัลตินด้วย อืมกินข้าวแล้วกินโอวัลตินโอ้เก่งจังเลยกิน
อืมเสียงแม่ค่ะ
ไข่เสียบไม้ <laughs> กินไข่เสียบไม้อร่อยจังเลย <laughs> ขายคนเดียว
มันหน้าฝนลำบากหน่อย
มะเขือเทศจากบาทปะต้อย เอามะเขือเทศหนึ่งถุงจ้า แล้วก็ เหลืออีนอ เออปลาทูหอม
ต้นหอมหน่อย
เอิ้นก็เดียว
อ่าเนื้อก้อยก็ได้เด้อ
โอ เค
เนื้อก้อยเนื้อลาบ ยอดบวบ สิบบาท แม้นเขาก็ขาย
ใส่ด้วยกัน
ต้นหอม
<laughs> แม่ค้าสับสน <laughs> โอ้ แม่ค้าก็สับสนแล้ว
บาท
จ้า
หมอหนึ่งเด้อ
อ่ะโอ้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 เหยียบละพลาดมาอันนี้ละ โอ้
ตามคนงาม
ฮะ อ่ะเอาย่ายเอาเพิ่มมือนี้
ที่แมวเขารีมาเบอร์เขายันหมาพ่อมานั่ง
<laughs>
ยันรถตามมันมาใหม่
แม่ละละผู้
สั่นดิ
โมจิโอ้ย จ้า
จากฉบับ
จังลาเพิ่มบ่ยายของกินเยอะแยะให้เจ้าละกินเพนละเนาะ
ขอเลี้ยงสิบนี่
จัด
แม่นไหนนี่ค่อยไปเอาผู้ดูหอมแซ่บอยู่ไหน
คันมันดื้อมันโตน่ะใครอยู่
ห้าสิบเลยสี่ร้อย
ฮะ
เว้ย
มันเป็นอะไร
เอาเหนือนบ่
อืม
เนื้อหนังงาม
อืม จักแลกินเพนละเนาะ
อืมยานที่สองก็ได้
สิอยากอยู่บ่
ไป
<laughs> เยอะฮะแล้ว
หันหัวกลับเลยหมู่บ้านไปบ่ได้
โอเค
ถ้ากินดูไรแล้วก็บ่อยาก
จะเขาแล้วหรือยัง
แม่นได้
ถ้าบ่อยากบ่อยาก
อืมกินดูแล้วก็เบื่อเฮ้ย
อืม
กินน้ำไม้
ออโต้
แม่น แน่นไม้ก็เฮิงยิ่งกินก็แซ่บ
หอมน้ำหอม
โอเค
มาก่อนมาก่อน
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะทุกคน